อากาศมาร้อนไอเราก็เสือกมาเหงามีมีคนคุยมันอย่างใครเขาแถมยังต้องเศร้าก็โรคโควิด ชีวิตทุกอย่างดูวุ่นวายกลัวตัวเองจะตายตายเศร้าโบกมือบอก bye bye รัฐบาล
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาตอบคำถาม Q and A นะคะ หลังจากที่ได้เปิดไปในคลิปที่แล้วนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะที่มาตอบช้านะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูคำถามแรกกันเลย โอเคนะคะคำถามแรกนะคะ ผู้ใหม่ป๊อปปี้คือใครนะคะ ก็คือเพื่อนนะคะ ที่โรงเรียนคำถามที่สองนะคะอายุเท่าไหร่อายุสิบสองนะคะคำถามที่สามนะคะ ชอบอะไรชอบสัตว์อะไร ชอบแมวน้ำนะคะ อยู่จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดกรุงเทพนะคะ มีแฟนยังคะ ยังไม่มีนะคะ <coughs> ติด Adopt Me มากไหมก็ติดนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ และสุดท้ายแต่ไม่สุดอะข้อแปดนะคะ ชอบ map อะไรนอกจาก Adopt Me ก็ชอบ Tower of Hell นะคะ ของคนต่อมาเลยนะคะ พี่มีแฟนยัง อันนี้ตอบไปแล้วนะคะคำถามที่สองเพื่อนสนิทใน Roblox คือใคร ก็สองศูนย์เต้ย ผู้ใหม่ป๊อปปี้ แล้วก็คนอื่นนะคะ ก็มีอีกหลายคนนะคะ เชื่อพิมพ์สองหนึ่งแต่ตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้ว โอเคค่ะ คนต่อมาเลย อายุเท่าไหร่ อันนี้ก็ตอบไปแล้วนะคะทำไมถึงมาทำ YouTube ก็เพราะว่างๆนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็อยากมาทำ YouTube นะคะคำถามที่สามนะคะ อยู่จังหวัดอะไร อยู่กรุงเทพนะคะ อ่ะ คนต่อมาเลย พี่อายุเท่าไหร่ อันนี้ก็ตอบไปแล้วนะคะ ชอบกีฬาอะไร ชอบว่ายน้ำนะคะ ชอบกินอะไร เออ พวกอาหารญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะคะ พี่เกลียดอะไรมากที่สุด ไม่รู้อะค่ะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ พี่ชอบอะไรมากที่สุด ชอบเล่น Roblox นะคะคำถามของคนต่อมาคือจะแจก Robux อีกเมื่อไหร่นะคะ ก็จะแจกอีกทีตอน สองพัน sub นะคะ มาช่วยติดตามกันเยอะๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแจกอีกเนาะ ต่อมานะคะ อายุเท่าไหร่ อยู่จังหวัดอะไร อันนี้ตอบไปหมดแล้วนะคะ ขออนุญาตข้ามนะคะ แล้วก็สอนเอา Robux ฟรีอีกได้ไหมครับ ก็ถ้าเจอเว็บอีกเว็บเอา Robux ฟรีก็เดี๋ยวจะมาสอนให้นะคะ อ่ะ คนต่อมา อยู่โรงเรียนอะไร อยู่โรงเรียนมาแต่นะคะ อ่ะ คนต่อมา พี่อายุเท่าไหร่ อยู่โรงเรียนอะไร สองคำถามแรกตอบไปแล้วนะคะ พี่มีแฟนยัง เนี่ยก็ตอบไปแล้วนะคะ สูงเท่าไหร่ สูง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มั้งค่ะ เออคำถามที่ห้านะคะ อยู่มอะไร อยู่ปหกนะคะ ยังไม่ขึ้นมนะคะ เคยเล่นเกมอะไรบ้าง เคยเล่นหลายเกมเลยนะคะ แล้วก็มีคอมไหมก็มีนะคะ แต่ว่ามันได้บั๊กนะคะ แล้วก็ใช้งานไม่ค่อยได้แล้วนะคะ คนต่อมานะคะ ชอบเล่นเกมอะไรใน Roblox ชอบเล่น Adopt Me นะคะ สอง ได้แรงบันดาลใจมาจากไหน ก็จากยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะ Q and A ฝากช่องได้ไหมครับ อ่า โอเค เดี๋ยวจะขึ้นช่องไว้ให้นะคะ ต่อมา Q and A ตอนนี้มี Robux กี่บาท น่าจะมีประมาณ แปดร้อย กว่าๆนะคะ อายุเท่าไหร่ อันนี้ตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็พี่ชอบสีอะไร ชอบสีพาสเทลอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นสีพาสเทลก็ชอบนะคะ คนต่อมานะคะ มีพี่มีน้องไหมครับ ไม่มีนะคะ เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร ยี่สิบเก้า เดือนสิงหานะคะ เมื่อวานนี้เองนะคะ เอฟ ซี ครับ ขอบคุณค่ะ คนต่อมานะคะ ดีใจไหมที่มีซับเยอะมาก ก็ดีใจมากเลย คำถามที่สองนะคะ อายุ อายุสิบสอง สาม วันเดือนปีเกิด อันนี้ตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็คำถามสุดท้ายนะคะ Q and A ขอถามว่า Roblox ได้ไหมครับ ขอสัก ยี่สิบสี่ Robux ก็อันนี้ก็เดี๋ยวรอกิจกรรมแจก Robux นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแจก Robux อีกทีนะคะ ตอน สองพัน ซับนะคะ งั้นขอจบ Q and A ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย